พูดใหม่
ไอ้นี่
เอาพูดใหม่
ถ้ากูถูกรางวัลที่หนึ่งกูจะแก้ผ้าวิ่งรอบฟอย
แล้วซื้อหวยตัวไหนไปไหน
ซื้อแล้วไม่บอกตัวไหน5 ใบ 30 ล้าน
อันนี้ซื้อแล้วนะ
อาจารย์ลืมใส่
3 ใบเดี๋ยวไปเลี้ยงตีน้อย
โอ้โหตีน้อย
กระจอกพี่ดูดิมันกระจอกเลย
พี่พูดพี่ต่อพี่จะเลี้ยงอะไร
ถ้าพี่ถูกเหรอรางวัลที่หนึ่งเหรอ
มึงพี่อ้อมถูกบ่อยนะเว้ย
ก็ไปเกาหลีไง
ไปเกาหลี
นี่
พอดีเด็ดไปด้วยเอาเนี่ยไปทั้งบ้าน
อันนี้เป็นหลักฐานนะครับ ยังไง FC ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าใครในที่นี้โกหกนะครับขอให้มีอันไม่เป็นไปนะฮะ โอเค
โอเค
พี่
ปัญหาอะไร
ถูกจะเลี้ยงอะไร
ถ้ากูถูกรางวัลที่หนึ่งนะกูจะพาไปเกาหลีเลย
กี่ใบกี่ใบ
ถ้าไปเวียดนามไป
2 ใบกูก็พาไป
2 ใบพาทั้งทีมไปเกาหลีนะฮะโอเค
ก็มาเจอเรื่อง
โอเคนะฮะ
ประเทศเอง
อันนี้เป็นคำสัญญาของ วันนี้นะครับวันที่14นะครับ
14
14ครับ มิยอ66นะครับผม
โอเค
รู้เรื่องครับผม
รู้เรื่อง
เอาแล้วจะไปคือจะขอ